สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้เลยค่ะ สารานุกรมแมวนะคะ เขียนโดยจุนฮีลีค่ะ แปลโดยศิวพรพงษ์ธรรมนะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์วาราพับลิชชิ่งค่ะ เมื่อสัตวแพทย์มือดีนะคะ ที่ได้รับใบประกอบวิชาชีพการเป็นสัตวแพทย์ที่สหรัฐอเมริกา แต่อยู่ๆเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับมาบ้านเกิดที่เกาหลีใต้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณหมอลีเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ในย่านซอดงปูซานนะคะ แล้วก็มีงานอดิเรกค่ะ คือการเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ผ่านสื่อต่างๆและนี่ก็คือหนังสือเล่มแรกที่คุณหมอเขียนค่ะ ระดับคุณหมอแล้วนะคะ จะมาเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็คงไม่สมศักดิ์ศรีละค่ะ ก็เลยเขียนเป็นสารานุกรมซะเลยนะคะ เนื้อหาในเล่มเนี่ยต้องบอกว่าครอบคลุมทุกเรื่องที่ทาสแมวอยากรู้ค่ะ อ่านแล้วนะคะ เรียกว่าจะเข้าใจและเอาใจแมวของเราได้ถูกที่ถูกทางมากขึ้นค่ะ เนื้อหาหลักๆที่เราจะเจอในสารานุกรมเล่มนี้นะคะ มีอยู่ แปด เรื่องด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องแรกนะคะ แนะนำวิธีการเลี้ยงแมวที่เหมาะสมค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดจนเข้าวัยชรานะคะ นับตั้งแต่การดูแลขั้นพื้นฐานทั่วไปค่ะ ลักษณะการเติบโต การให้อาหาร การคำนวณน้ำหนักตัวที่เหมาะสม การจัดสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อให้แมวแฮปปี้มีความสุขค่ะ อย่างเช่น อุณหภูมิที่แมวแต่ละสายพันธุ์เขาชอบนะคะ เวลาการนอนหลับพักผ่อนของแมวเนี่ยควรจะนานขนาดไหนแต่ละพันธุ์เนี่ยไม่เท่ากันนะคะการสร้างนิสัยในการขับถ่ายให้ถูกวิธีอันนี้เราก็ต้องทราบด้วยค่ะ ข้อที่สองค่ะ วิธีการเลือกเลี้ยงแมวที่เหมาะสมกับตัวเอง และวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องนะคะ ด้วยการพาเราไปรู้จักกับแมวสายพันธุ์ต่างๆค่ะ ลักษณะพิเศษของแมวแต่ละชนิด หรือถ้าเราเนี่ยอยากจะรับเลี้ยงน้องแมวจรเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ รวมถึงวิธีการตรวจสอบลักษณะแมวที่เราเลี้ยงค่ะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง หรือจะไปที่โรงพยาบาลก็ได้เหมือนกันค่ะข้อที่สามนะคะ วิธีการรับมือค่ะ ถ้าแมวตั้งท้องแบบไม่ได้มีการวางแผนมาก่อนนะคะ เรื่องของการคลอดลูก หรือกระทั่งถ้าแมวเนี่ยมีอาการผิดปกติ รวมถึงวิธีการรับมือในสถานการณ์พิเศษค่ะ อย่างเช่น ถ้าแมวหนีออกจากบ้าน หรือมีพฤติกรรมก้าวร้าวขึ้นมานะคะ หรือเมื่อเขาติดสัตว์ค่ะ หรือวิธีการลูบตัวแมวที่ถูกต้องต้องลูบยังไงนะคะ หรือถ้าแมวเราเนี่ยชอบกัดเล็บก็จะแก้ยังไงไปจนถึงคำถามที่ว่าถ้าแมวกรนเสียงดังเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าค่ะ คุณหมอนะคะก็ตอบเอาไว้ในเล่มให้หายข้องใจกันไปเลยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ วิธีการเลือกโรงพยาบาลสัตว์ที่เหมาะสมกับแมวของเรานะคะ วัคซีนป้องกันโรคที่ต้องฉีดให้แมว วิธีให้น้องแมวกินยาอ่ะเขาต้องมีมีทิปส์นิดนึงนะคะ รวมทั้งมีทิปส์เพิ่มเติมอีกหลายเรื่องนะคะ อย่างเช่น ยาทาของคนเนี่ยจะทาให้แมวได้ไหม หรือช่วงแมวท้องเนี่ยสามารถจะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่า หรือหากแมวต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลานาน หรือต้องทุกข์ทรมานจากอุบัติเหตุเนี่ยแบบนี้เราสามารถทำการุญยฆาตให้กับเขาได้หรือไม่นะคะ ข้อที่ ห้า เคล็ดลับการรับมือหากแมวติดโรคต่างๆ รวมถึงวิธีแก้ไขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจ โรคลำไส้ โรคในช่องปาก โรคทางเดินปัสสาวะ โรคผิวหนัง โรคระบบประสาท โรคซึมเศร้า และความจำเสื่อมค่ะ ข้อที่ หก วิธีการดูแลแมวที่ติดโรคนะคะ โดยเฉพาะถ้าแมวที่เราเลี้ยงเนี่ยเขามีโรคประจำตัวล่ะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ข้อที่ เจ็ด ตารางการตรวจสุขภาพแมวตามช่วงวัยค่ะ แล้วก็ checklist อาการที่บ่งบอกว่าแมวเราเนี่ยอาจจะป่วย ซึ่งช่วยให้เราสามารถประเมินอาการในเบื้องต้นได้ รวมทั้งประเมินค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะข้อที่ แปด นะคะ รวมข้อมูลที่ถูกต้องจากสัตวแพทย์ผู้ที่เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแมวค่ะ ที่ละเอียดครอบคลุมกับทุกเรื่องราวของน้องแมวแสนรักของเรานะคะ เล่มนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นไกด์บุ๊กที่ช่วยให้เหล่าทาสเลี้ยงแมวได้อย่างมีความสุขค่ะ มั่นใจที่จะรับมือได้ในทุกสถานการณ์นะคะ เพราะคุณหมอเนี่ยได้ถ่ายทอดเนื้อหาอย่างจริงใจค่ะ เปิดเผยทุกเรื่องไม่เก็บไม่กักนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เราจะเพิ่งเริ่มเป็นทาสแมวหรือเป็นทาสมืออาชีพที่ตกหลุมรักแล้วก็เลี้ยงแมวมานานมากแล้วก็ตาม เล่มนี้บอกได้เลยค่ะว่ามีไว้อุ่นใจตลอดชีพค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ